สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้ @ไพวัลย์ค่ะสองตัวล่าง 088283844792 ค่ะ ต่อมา @ประกอบค่ะ วิ่งให้เด่น 7 เด่น 8 3 ตัว 1 7 3 7 7 8 1 8 3 8 8 5 2 ตัว 7 1 7 7 8 1 8 8 7 3 7 8 8 3 8 5 ค่ะ ส่วนในนี้งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะ งวดนี้ 2 ตัว 9 2 9 7 1 8 1 5 0 5 5 2 ค่ะ ต่อมา 10 หน่วยล่างค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 5 และ 6 ล่างค่ะ งวดนี้ให้เด่น 9 เด่น 0 ค่ะ ต่อมาแอดศิวลีค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 019 ค่ะ งวดนี้ 3 ตัว 3 4 0 2 3 0 1 2 0 1 4 0 3 4 9 2 3 9 1 2 9 1 4 9 3 4 8 2 3 8 1 2 8 1 4 8 ค่ะ ต่อมาหลักสิบล่างหนูน้ำสมายค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 6 ล่างค่ะ งวดนี้ให้เด่น 9 เด่น 0 เด่น 3 ค่ะ ต่อมาแอดมานิดค่ะ มี 0 1 1 0 1 9 2 1 1 2 1 9 0 1 2 0 1 0 2 1 2 2 1 0 0 1 7 2 1 7 2 1 5 ค่ะ ต่อมาแอดโตค่ะ 3 ตัว 1 5 2 5 8 5 4 8 6 6 3 9 1 8 9 2 ตัว 5 2 8 5 8 6 8 9 3 6 3 7 3 9 ค่ะ ส่วนวันนี้ 2 ตัวบนเข้ามา 2 งวดแล้วค่ะ งวดนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมา 2 ตัวตรงงวดที่ผ่านมาเข้า 91 ค่ะ งวดนี้ 98 99 08 09 ค่ะ ต่อมาแอดหนุ่มสุพรรณค่ะ วิ่งให้เด่น 5 เด่น 6 2 ตัว 5 9 6 9 8 5 5 0 6 0 ค่ะ ส่วนวันนี้ 3 ตัว 0 1 2 0 2 1 1 0 2 1 2 0 2 0 1 2 1 0 2 ตัว 0 1 0 2 1 0 1 2 2 0 2 1 ค่ะ ส่วนวันนี้ 2 ตัวล่างค่ะ มี 8 6 9 6 0 6 8 7 9 7 0 7 ค่ะ ต่อมาแอดคมค่ะวิ่งล่างให้เด่น 9 2 ตัว 9 6 9 7 9 3 9 4 ค่ะ ต่อมาบ้านไผ่เมืองพลค่ะ 2 ตัวมี 6 4 6 5 6 8 6 9 7 4 7 5 7 8 7 9 ค่ะ ต่อมาแอดสมยศค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 6 5 ล่างค่ะงวดนี้ 3 ตัว 5 2 7 7 2 6 5 3 7 2 ตัว 5 0 5 6 5 8 ค่ะ ต่อมาสวนแตงค่ะ 3 ตัว 9 2 7 4 2 7 4 2 9 9 4 3 9 3 7 2 ตัว 1 4 4 3 4 5 2 3 1 7 2 7 3 7 ค่ะ ต่อมาเอ๋ดาวเหนือค่ะ วิ่งบนให้เด่น 9 3 ตัว 0 9 4 0 9 5 0 9 7 2 ตัว 9 4 9 5 9 7 วิ่งล่างให้เด่น 5 2 ตัว 5 7 5 9 5 2 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ